สบายดีเพื่อนๆ สบายดี FC ทางยุโรปเนาะ อยู่ทางยุโรปแล้วก็อยู่ทางเมืองไทย อยู่ทางเมืองลาวเนาะ FC ทั่วโลก สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้มาพบกับสาวเก๋คือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวเก๋กะเลิกงานมาแล้วสาวเก๋กะมาทำคลิปก่อน ทางอยู่ในเฮือนเขาเจ้าก็นอนเบิดแล้ว สาวเก๋ก็มาอยู่ในครัว ภาพพื้นหลังอาจจะบ่สวยงามเด้อเพื่อนๆ แต่กะมันก็เป็นภาพจริงนะจ๊ะ มันอาจจะเป็นภาพจริงเนาะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้กะหัวข้อของสาวเก๋ก็คือ เตือนภัยกลโกงเนาะ เตือนภัยกลโกง ต่อจากคลิปที่แล้วนี่ก็คือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ จากลูกไปโดย จากลูกแบบว่าจากลูกมาเมืองนอกแบบใจสลายหั้นนะ ต่อจากคลิปที่แล้วนี่ คลิปนี้ก็หัวข้อคลิปก็เตือนภัยกลโกง คลิปที่แล้วนี้สาวเก๋ก็เล่ามาฮอดตอนสาวเก๋มาตกเมืองฝรั่ง สาวเก๋มาฮอดเมืองฝรั่งแล้ว อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปเตือนภัย ผู้ใดสิมาเมืองนอกเมืองนา ผู้ใดบ่มีพี่มีน้อง ให้เบิ่งคลิปนี้ไว้เด้อ ถ้าผู้ใดมีพี่มีน้องแล้ว ก็ถือว่าโชคดีไป อย่างกรณีสาวเก๋เอง สาวเก๋มาโดยบ่มีพี่มีน้องเลย มาโดยบ่มีพี่มีน้อง แล้วละบัดนี้ หลังจากสาวเก๋มาตกเมืองฝรั่งเศสเนาะ สาวเก๋ตกมาฝรั่งเศส คนที่เขาเจ้าเว้า เขาเจ้าก็เว้าประมาณว่า เออ เจ้าไปก็สิมีบ่อนเฮ็ดการเฮ็ดงาน เจ้าสิได้เท่านั้นเท่านี้ ตัวเองก็คนทุกข์อยู่แล้วเนาะ สาวเก๋คนทุกข์ คนดิ้นรนอยู่แล้ว ดิ้นรนอยากให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น ให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น ตัวเองก็พยายามดิ้นรน เห็นเขาเจ้าเว้าว่า โอ้ เดือนหนึ่ง 700-800 ยูโรพุ้นได๋ โอ้ ตัวเองก็คิดในหัวละ โอ้ แป๊บเดียวก็เบิดแล้วนี่ สาวเก๋ ตอนสาวเก๋มาหั่น 350,000 เงินบาทพี่น้อง 10 ปีที่แล้วนี่ได๋ 10 ปีที่แล้วนี่ 350,000 เงินบาท พี่น้องเอ้ย สาวเก๋มาคิดอยู่ซุมื้อนี้ ป๊าด เป็นหยังสาวเก๋คือคิดได้จั่งใดจั่งมา มาฮอดซุมื้อนี้ โอ้ย เป็นหยังคือบ่ย้านบ่กลัวแด่ ตัวเองภาษาคำหนึ่งก็บ่ได้เลย สาวเก๋เป็นคนบ้านนอก เป็นคนบ้านนอก ยอมรับเลยนะ สาวเก๋ยอมรับว่าตัวเองนี่เป็นคนบ้านนอก เป็นคนบ้านนอก ภาษาอังกฤษก็บ่ได้ จั่งใดจะกล้ามาเมืองนอก เบิ่งแม้พี่น้องเอ้ย คันผู้ใดมาในทุกมื้อนี้ สาวเก๋รู้ไผ สาวเก๋ก็สิเคี่ยวบอกเลยว่า มีพี่มีน้องบ่ ถ้าบ่มีพี่มีน้องก็ระมัดระวัง อย่างกรณีสาวเก๋เอง เว้าความทุกข์ซะ เว้าความซื่อซะ เพื่อนๆ มีเงินติดโตมาบ่หลาย บัดนี้มาแล้ว บัดนี้ คนที่เขาเจ้าติดต่อก็คือนายหน้าไป เว้าสรุปแล้วเป็นนายหน้าไป บ่เว้าอ้อมค้อมหลาย ก็เป็นนายหน้าล่ะ มาอยู่นำเขาเจ้าได้ 3 มื้อ แล้วเขาเจ้าติดต่องานให้ บาดนี้ ติดต่องานให้ สาวเก๋มาเนาะ มากะพร้อมมาตั้งแต่บ้านแล้วล่ะพี่น้อง พร้อมๆ มาตั้งแต่บ้านล่ะ บ่แม่นพร้อมธรรมดาเด้ พร้อมๆ พู้นใด แล้วละบาดนี้ สาวเก๋นี่พร้อมมาตั้งแต่บ้านแล้ว งานอิหยังกะอย่า ต้องเฮ็ดเพื่อลูก สาวเก๋น่ะ คิดแต่นำลูก เพราะสาวเก๋เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว คิดนำลูก ไหนจะลูกก็ยังกินนมอยู่ ไหนจะแพมเพิร์สอีก ไหนจะผู้เลี้ยงดูแทนตัวเองอีก บาดทีนี้ พ่อแม่เนาะ พ่อแม่เพิ่นเบิ่งให้ สาวเก๋ก็ต้องเผื่อเพิ่นนำจั่งซี้นะ สาวเก๋ว่า หนักก็สิเอา เบาก็สิสู้ละงานนี้ แล้วบัดนี้เขาเจ้าล่ะ ติดต่อ บัดนี้ติดต่องานบ้าน งานบ้านกินนอนเนาะ กินนอน แต่ว่าบ่มีมื้อหยุดได๋บ่อนนี้ สำหรับบ่อนนี้บ่มีมื้อหยุด 10 ปีที่แล้วนี่เด้อเพื่อนๆ เด้อ ที่สาวเก๋สิเล่าให้ฟังนี่ แม่น 10 ปีที่แล้วนี่เด้อ 700 ยูโร บ่มีมื้อหยุด เขาเจ้าก็บอกจั่งซั้นเลย บ่มีมื้อหยุด แล้วบัดนี้สาวเก๋ว่า เออ เฮ็ด จั่งใดกะ เฮามาตกเมืองนี้แล้ว เฮาสิมานั่งมานอนอยู่นำเขาเจ้าบ่ได้ สาวเก๋ว่าเฮ็ด แล้วบัดนี้ พี่น้องฮู้บ่ พี่น้อง สาวเก๋เนี่ย เขาติดต่อแล้ว แล้วมื้อสิขึ้นรถไฟ เขาเจ้าบอกว่า ค่าข้อยติดต่องานให้เจ้า เอามาให้ข้อย 200 ยูโร ติดต่องาน ความตัวเองเนาะ ตัวเองบ่ฮู้จักไผเลย บ่รู้จักไผเลยเพื่อนๆ บ่รู้จักไผเลย มาก็มาแปะอยู่นำเขาเจ้าหั้นโลดเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าสื่อสารกันเด้ เขาเจ้าว่าสิมีคนรับ สิมีคนรับเจ้าเด้อ อยู่ฝรั่งเศส อยู่ในปารีส เจ้าสิไปพักไปนอนกับผู้นี้ ผู้นี้สิมารับเจ้า แล้วนะเขาเจ้าบอกว่า 200 ยูโร ค่าติดต่องาน งานแม่บ้านพี่น้อง ความซื่อของตัวเอง มีเงินติดโตอยู่100ยูโร100ยูโรพี่น้อง จกให้เขาจนหมด ย่านตัวเองย่านบ่ได้งาน จกให้เขาจนหมด แล้วละมารู้ภายหลัง คนที่เขาเจ้าติดต่อไปหาผู้นั้นที่ผู้ให้งานมานะเขาเจ้ามาบอกทีหลัง มิได้เติมบัตรให้เขาเจ้า20ยูโรหนึ่งนะพี่น้อง เขาเจ้ามาบอกอันน้ำสาวเก๋200ยูโรสาวเก๋มีเงินติดโต100เดียวให้เขาหมด ความอยากได้งาน ความหนีฮ้อนมาเพิงเย็น โอ้ยยังว่า จังสั้นก็มีได้พี่น้องเอ้ยมาอยู่เมืองนอกเมืองนาบ่แม่นว่า สิมีแต่คนดีเบิดบ่แม่นไดสาวเก๋มาสาวเก๋เจอแบบนั้น สาวเก๋เจอแบบนั้น ตัวเองอยากได้งานบัดนี้มีเงินติดโตมา100ยูโรเอาให้เขาเจ้าหมด มาสมัยนั้นก็ สาวเก๋อยากโทรเมือบ้านก็บ่ได้โทรเด้ ความบ่รู้เนาะความบ่รู้แดแล้วก็ไปไสมาไสบ่เป็นเพราะว่า อยู่ฝรั่งเศสบ้าน ไปรถไปรางก็บ่คือบ้านเฮาเพื่อนๆ ไปรถไปรางก็บ่คือบ้านเฮา ตัวเองก็ไปไสมาไสบ่เป็น แล้วล่ะบัดนี้คิดฮอดลูก คิดฮอดลูกเงินก็ให้เขาเบิดแล้วเด้100น่ะ100ยูโรน่ะให้เขาเจ้าหมดแหละ พอไปแล้วก็ ไปเฮ็ดนำมัน เขาเจ้าเมียฝรั่ง เฮ็ดกับคนฝรั่ง และ เมียฝรั่งผู้ชายกับคนเอเชียเฮานี่ล่ะ อย่าสิให้บอกซะว่าชาติใด แล้วละบัดที่นี่ไปอยู่นำเขาเจ้าก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยตัวเองก็คนบ้านนอกบาดนี้เขาก็ คนอยู่เมืองฝรั่งเศสเนาะตัวเองก็หาจังมาพี่น้องแล้วละบัดนี้ลืมข้ามตอน ขอโทษข้ามตอนบัดนี้เขาเจ้าส่งขึ้นรถไฟหลังจากจ่ายเงินเขาเจ้าไปแล้ว100เขาเจ้าส่งขึ้นรถไฟ จดสถานีให้ไปสถานีเด้อสถานีนี้เด้อ โอ้ยบาดที่นี่ตายแล้ว บาดที่นี้เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดที่นี้เขาเจ้าส่งขึ้นรถไฟแล้วเขาเจ้าบอกว่าต้องลงหั่นลงนี่เด้อมันสิมีตัวหนังสือตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยเฮ็ดจังได๋ล่ะบาดที่นี้ภาษาอังกฤษก็บ่ได้ภาษาฝรั่งแฮ่งบ่เป็นเลยบาดที่นี้ พี่น้องเอ้ย สาวเกรู้ซึ้งเลยว่า คนเป็นใบ้เนี่ยเป็นแนวใด นี่ล่ะสาวเกเป็นใบ้แต่ว่ามืนตาได้มืนตาแล้วปากบ่ได้นี่ล่ะนี่ล่ะเขาเจ้าเอิ้นคนเป็นใบ้นะ พี่น้องนึกสภาพเบิ่ง คนมาจากบ้านนอกบ้านนอกนี่นะ แล้วมาขึ้นรถไฟ เขาเจ้าส่งขึ้นรถไฟซื่อๆแล้วเขาเจ้าก็ไปเลยได้ สาวเก๋ขึ้นรถไฟก็คิดในใจเด้ โอ้สิเฮ็ดจั่งใดน้อบาดทีนี้บ่เคยขึ้นรถไฟเมืองฝรั่ง จับแต่กระดาษที่เขาเจ้าให้ล่ะ โอ้ต้อง อันมันสิมีป้ายนั่นป้ายนี่เด้อบ่ลงหันเท่านั้นหนึ่งได้แล้วอันนั้นอีกจักป้ายจักป้ายสิได้ลง โอ้ย ตัวเองจั่งใดต้องเอาตัวรอดต้องเฮ็ดละบัดนี้ น้ำตาก็ไหลพุบๆๆๆได้ พี่น้องคันคนที่ปากอังกฤษเป็นเว้าอังกฤษเป็นน่ะบ่น่าจะมีปัญหาดอก สาวเก๋ฝรั่งก็บ่ได้ อังกฤษก็บ่ได้เลย ไห้ก็ไห้อยู่ผู้เดียวน่ะไห้อยู่ผู้เดียวนั่นล่ะ โอ้ ตัวเองคือสิมาลำบากแท้ว่าบ้านตัวเองลำบากมาเมืองนี้คักกว่าบ้านตัวเองเด้อ เพราะว่าตัวเองปากฝรั่งบ่เป็น ก็คิดไปล่ะ โอ้ย เทพบุตรเทวดา คุณพ่อคุณแม่สาวเก๋ก็คิดไปเด้ นบพะวอพะวออยู่ คุณพ่อคุณแม่ขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นผ่านเด้อ แล้วสาวเก๋ก็เลยไปนับเบิ่งป้ายนับหยังแบบว่าบ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยนะ นั่งรถไฟไปนะก็หลายชั่วโมงเติบบ่ได้หลับได้นอน ต้องจ้องเบิ่งมันจอดป้ายใดต้องเบิ่งโอ้ยังบ่ฮอด โอ้ต้องไปอีก พี่น้องเอ้ย คนข้างๆอิหยังเห็นเขาเจ้าก็สิรู้เลยแหละบ้านนอก บ้านนอกเข้ากรุงสาวเก๋ยอมเปิดเลยนะยอมมาแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆยอมมาแชร์ประสบการณ์ว่า คนสิมาเมืองนอกระวังกลโกง มาแล้วสิเจอแบบใด มันอาจจะบ่โชคดีคือสาวเก๋ตลอดไป มันอาจจะบ่โชคดีเพื่อนๆอาจจะบ่โชคดี แล้วบัดนี้สาวเก๋ก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่บ่อนนั้น แล้วล่ะ โอ้คลิปก็สาวเก๋สิบ่เว้ายาวเด้อเพื่อนๆสาวเก๋สิเอาอยู่จัก10 11นาทีบ่เกิน12นาทีเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าคลิปยาวไปเดี๋ยวเพื่อนๆสิเบื่อ แล้วละสาวเก๋สิมาเล่าต่อไปเนาะว่า หลังจากสาวเก๋ไปเฮ็ดงานบ่อนแรก เป็นลักษณะแนวใดเขาสิใจดีนำสาวเก๋บ่เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปนะเพื่อนๆเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้สาวเก๋ขอบคุณทุกคอมเมนต์สาวเก๋เห็นเบิดแต่สาวเก๋ก็สิให้หัวใจหัวใจเด้อเพื่อนๆเด้อสาวเก๋สิให้หัวใจบางครั้งสาวเก๋อาจจะบ่ได้ตอบจังซั่นจั่งซี้ถ้าสาวเก๋สิเบิ่งก่อนว่าเพิ่นคอมเมนต์มานี่คันคนที่ว่าต้องการอยากรู้หยังจากสาวเก๋นะให้ไปทาง LINE ได้เด้อสาวเก๋วางอัน ID LINE ไว้หลังบ้านสาวเก๋อยู่ เข้าไปเบิ่งได้เลยเนาะอันนี้ก็10 12นาทีกว่าละขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณค่ะ ขอบใจหลายๆเด้อเบิดสุผู้สุคนขอบใจหลายๆ Merci beaucoup, merci beaucoup, à bientôt, bonne soirée, à bientôt, bye bye.